ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัด มหาสารคาม ซึ่งทางสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาสารคามนะครับ ได้ทำ แปลงตัวอย่างในการที่จะนำเทคโนโลยีนำนวัตกรรม มาประยุกต์ใช้นะครับ กับแปลงเกษตรเพื่อให้เป็นต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ เพราะจังหวัดมหาสารคามเรามีเกษตรกรเป็นจำนวนมาก พื้นที่เกือบทั้งหมดเราเป็นพื้นที่เกษตรกรรม แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรก็ยังถือว่ามีรายได้จากการประกอบอาชีพที่ค่อนข้างจะต่ำหรือบางปีถึงขนาดว่าขาดทุน วันนี้นะครับเราก็จะได้มีการสาธิตนะครับ ในเรื่องการทำแปลงเกษตรที่ได้มาตรฐานนำเครื่องจักรนำเทคโนโลยี และนวัตกรรมต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับการทำการเกษตร เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีปริมาณและคุณภาพที่สูงขึ้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังส่งเสริมให้ความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการด้านการตลาดทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจ ได้ว่าเมื่อสามารถที่จะผลิตผลผลิตที่มีปริมาณและคุณภาพ ที่ดีแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะจำหน่ายได้อย่างแน่นอน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นต้นแบบ เป็นโมเดลต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ เพื่อนำความรู้ที่ได้ นำไปปรับใช้กับการทำเกษตรของตนเอง ก็เชื่อว่าจะเป็นโมเดลต้นแบบที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามและพื้นที่จังหวัดข้างเคียงในอนาคตต่อไป
ก็ขออนุญาตเล่าถึงเรื่องของคูโบต้าฟาร์มนะคะที่สยามคูโบต้าเนี่ยได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2563 นะคะ ซึ่งเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ ที่ได้ทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดคูโบต้าฟาร์มนะคะ คูโบต้าฟาร์มเองเราก็ได้น้อมนำเรื่องของศาสตร์พระราชานะคะ โดยที่เน้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่ เรื่องโคกหนองนาโมเดลนะคะ แล้วเราก็มาต่อยอดในเรื่องของการทำการเกษตรด้วยนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่นะคะ ก็ทำให้เกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจที่มาเข้าชมเนี่ยก็ได้เห็นแล้วก็มีประสบการณ์จริงในเรื่องของการทำการเกษตรอย่างไรนะคะ ที่จะสามารถบริหารจัดการเรื่องความเสี่ยงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องของภัยแล้งน้ำท่วมนะคะ หรือเรื่องของภัยจากแมลงนะคะ รวมถึงช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนค่ะ ทีนี้พอหลังจากที่เราเปิดคูโบต้าฟาร์มมานะคะ ก็ เกษตรกรที่เข้าชมเนี่ยก็ให้ความสนใจแล้วก็อยากที่จะมีตัวอย่างลักษณะนี้ในพื้นที่ชุมชนต่างๆ เพราะว่ามองเห็นว่าถ้าเกษตรกรได้เข้าถึงในเรื่องของการทำการเกษตรแบบนี้นะคะ ได้รับประสบการณ์จริงเนี่ยเกษตรกรก็จะสามารถที่จะช่วยสร้างรายได้นะคะ ช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ ซึ่งเราก็มองว่าอันนี้ก็จะเป็นการเติบโตอย่างยั่งยืนของเกษตรกรต่อไปค่ะ
นอกจากพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นต้นแบบเแล้วเรามีการขยายผลไปที่จังหวัดอื่น
สำหรับในปีนี้เองนะคะ ก็คิดว่าอาจจะมีการขยายอีกประมาณ4ที่นะคะค่ะ
ๆมีพื้นที่จังหวัด
จะมีค่ะจะมีที่กำแพงเพชรนะคะ ที่ราชบุรีนะคะ ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่ง ที่ราชบุรีค่ะ ค่ะ
ต่อไป
สำหรับคนที่
จะ
ค่ะยินดีค่ะก็เชิญชวนใช่เชิญชวนท่านผู้แทนจำหน่ายทุกท่านนะคะ
หลายๆจังหวัดด้วยกัน ในปี 65 นี้นะครับ
ที่สนใจที่จะนำในเรื่องขององค์ความรู้นี้นะคะ ไปเผยแพร่ในชุมชนนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นการช่วยเกษตรกร คนไทยนะคะ ที่เป็น จริงๆก็เรียกได้ว่าเป็นอาชีพหลักของประเทศนะคะ ก็จะช่วยให้เขาสามารถที่จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะแก้ไขเรื่องปัญหาหนี้สินนะคะ ปัญหาความยากจนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับเรื่องของรายได้ความเป็นอยู่ของเกษตรกรไทยค่ะ
อยากให้คุณสุนิตเสียงดังๆนิด
ในส่วนของณ นาฟาร์มเองนะคะ ก็เป็นฟาร์มที่สร้าง ประสบการณ์การเกษตรสมัยใหม่นะคะ ที่จะมีองค์ความรู้ในหลาย ๆ ด้านนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรยุวชนเกษตร แล้วก็ผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชม แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดสร้างความยั่งยืนในตัวจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่างยั่งยืนและยาวนานค่ะ